สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำ หมวกนะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้วก็ เผื่อใครอยากจะฝึกฝีมือนะคะ ในการทำหมวก วันนี้เราจะมาเสนอลายง่ายๆค่ะ นั่นก็คือ เอ่อ หมวกลาย ลายหนึ่งนะคะ ลายตรงหนึ่ง นะคะ อันนี้ถ้าไม่ทำเองก็อาจจะถักไปถวายพระหรือว่าถวายแม่ชี หรือว่าจะใส่เล่นๆส่วนตัวก็ได้นะคะ เพราะว่า บางช่วงที่หน้าหนาวนะคะ อากาศจะเย็นก็บางบางบางสถานที่เช่นบนดอยหรืออะไรก็ตาม อาจจะต้องใช้ในลักษณะที่ต้องปิดหูด้วย เราก็เลยจะทำ ช่วงที่ใช้ปิดหูด้วยก็คือช่วงตรงนี้นะคะ ลายง่ายๆทำถ้าถ้าทำก็ ถ้าคนเก่งๆ สองสาม ชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะใบหนึ่ง แต่ถ้า คนเอ่อเพิ่งผู้ที่เพิ่งเริ่มทำหรืออะไรก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่รับรองค่ะว่าไม่ยากนะคะ ในการทำหมวกเนี่ยนะคะ เราจะใช้ไหมพรม เอ่อสี่พาย ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ นะคะ สี่พายก็คือดูตรงนี้ นะคะ สี่พายนะคะ อาจจะใช้เส้นหนึ่งหรือสองเส้นก็ได้ แต่วันนี้จะมาสาธิต ถึงสองเส้นนะคะ การทำการถักสองเส้นก็คือจะหนานิดนึง นะคะ เพื่อที่จะให้อบอุ่น นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะคะ จับไหมให้เท่ากันนะคะ คล้องไหม พยายามให้ปลายเหลือ น้อยที่สุดนะคะ บางเว็บนั้นอาจจะ บางเว็บ อาจจะเอ่อ สอนให้เป็นคล้องไหมเป็นวงกลม แต่ของดิฉันจะสอนเกี่ยวกับว่าให้ถักปิดไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาดึงไหม ไม่ต้องมาเก็บไหมให้เกิดความยุ่งยากนะคะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็คือโซ่ ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง อ๋อ ลืมบอกไปว่า ใช้ เข็มสองหัวนะคะ เบอร์ห้าทับเจ็ด เอ๊ะ ห้าทับศูนย์กับเจ็ดทับศูนย์นะคะ แต่ในช่วงต้นเราจะใช้เบอร์ห้าทับศูนย์ ก่อนนะคะ เริ่มใหม่นะคะ ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เสร็จแล้ว หมุนนะคะ กลับไปที่โซ่แรกนะคะ แทงเข็มเข้าไป นะคะ ช้าๆนะคะ ควักออกมา ปิดงาน นะคะ จะให้ดูนิดนึง ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้น ในการจับไหมนะคะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนิดนึง บางท่านอาจจะ ชอบพันแบบนี้แล้วก็ถัก ซึ่ง ดิฉันนะขอแนะนำว่า เอ่อ ในการ เอ่อ ดึงไหมอะค่ะ ในการปล่อยไหมหรือดึงไหมอะค่ะ มันจะไม่สะดวกเอาซะเลย ไหนๆจะลองหัดถักแล้วก็คืออยากจะให้ คล้องไหม เอาไหมคล้องมือเป็นแบบนี้ นะคะ เพื่อที่ว่าการดึงไหมทางทางด้านมือขวาเนี่ย จะได้ดึงมาเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหมุนหรือการปล่อยไหม ทำให้ปวดนิ้วมือต่างหากนะคะ ให้ลองดูนะคะ แรกๆอาจจะยังไม่ค่อยชิน แต่ว่าสักระยะหนึ่งก็อาจจะชิน และคล่องได้นะคะ เมื่อคล้องไหมเสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากนั้นมาจะใช้ สัญลักษณ์คือพันหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าตัว ที แล้วก็ขีดนะคะ แทงเข้าไปในรู รูเมื่อกี้ค่ะ รูเล็กๆเมื่อกี้ และไหมตรงเนี้ยที่เหลือค่ะ พยายามจับรวบให้ไปอยู่ในเส้นนะคะ พันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง แล้วก็เหลือสอง เหลือหนึ่ง นะคะ หมุน แล้วก็เนี่ย แทงลงไปตรงกลาง โดยจับ จับไหมที่เหลือเศษเมื่อกี้เล็กๆอะค่ะ นะคะ สอง นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ สิบแปด หลัก รวมโซ่ นะคะ ก็หมายถึงว่าพันหนึ่งครั้ง สิบเจ็ด หลัก แล้วก็รวมโซ่ก็คือ สิบแปด หลักนะคะ จะได้เป็นวงกลม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปสิบแปด นะคะ เสร็จแล้วการจบงานของแถวนะคะ ให้เราใช้เข็มโครเชต์นะคะ ทิ่มเข้าไปในโซ่แรก นะคะ ที่เราเมื่อกี้เราถักแล้ว ทิ่มเข้าไป แทงเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วดึง ดึงไหมออกมานะคะ ดึงผ่านออกมา เนี่ยค่ะ แถวที่หนึ่งก็จะเสร็จ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่สองนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม นะคะ จากนั้น จำได้ไหมคะว่าเมื่อกี้เราเอาโซ่ โซ่ตรงนี้คือหลักแรกนะคะ ฉะนั้น เราจะทำการคล้องไหมด้านหลัง จำไว้ก่อนนะคะว่าคือต้องเป็นหลักด้านหลังก่อนนะคะ คล้องไหม ดึงออกมานะคะ นะคะ ด้านหลังเสร็จมาด้านหน้า หลักเดิมนะคะหลักเดียวกับเมื่อกี้นะคะหลักที่หนึ่ง เป็นการคล้องไหมด้านหน้า นะคะ เหลือสองเหลือหนึ่ง นะคะเอาใหม่ต่อไปหลักถัดไปนะคะ คล้องไหมด้านหลัง ออกมานะคะ เหลือสองเหลือหนึ่ง นะคะต่อไปคล้องไหมด้านหน้าในหลักเดิม นะคะ เหลือสองเหลือหนึ่ง นะคะ เอาใหม่นะคะ คล้องไหมจากด้านหลังในหลักถัดไป นะคะ คล้องคล้องไปด้านหลัง เหลือสองเหลือหนึ่ง นะคะ ต่อไป คล้องไหมทางด้านหน้า นะคะเหลือสองเหลือหนึ่ง จะตกเฟรมขออภัยด้วยนะคะเอาใหม่คล้องไหมจากด้านหลัง นะคะ เหลือสองเหลือหนึ่ง ต่อไปคล้องไหมจากด้านหน้าในหลักเดิม นะคะ ดึงออกมา ระวังต้อง ไหมสองเส้นต้อง จับให้ได้อย่าให้หลุดนะคะ นี่แหละค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบแปดหลัก นะคะ นี่นะคะที่บอกว่าให้ ให้เอ่อคล้องไหมอย่าไปพันที่นิ้วมือเพราะอะไรเวลาเราดึงไหมเห็นไหมคะ ไหมมันจะมาตาม เอ่อแรงมือที่เราดึงฝั่งทางด้านขวา ไม่ต้องไปเสียเวลาหมุน หมุนที่นิ้วเห็นไหมคะ ไหมมันจะออกไหมไหมมันจะ เอ่อการเดินของไหมก็จะแบบ นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปนั่งหมุนมือหมุนมือให้เสียเวลานะคะ ถ้า เอ่อฝึกได้ก็อยากจะให้ฝึกอะค่ะตรงนี้ ต่อไป ห่วงสุดท้ายนะคะ หลังแล้วก็หน้าเหมือนเดิม นะคะ จากนั้นจะเป็นการจบจบแถวนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ไปที่โซ่ ลากผ่านออกมาดึงเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ฉะนั้น แถวที่สองก็จะมี ควักหลัง กับควักหน้า เมื่อแหวกดูเห็นไหมคะ มันจะสลับกันอยู่เห็นไหมคะ นะคะ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามนี้ก็จะเป็นการดับเบิล คือหลักหลัง ก็จะเป็นหลังหลังควักหลังหลัง หลักหน้าก็จะเป็นควักหน้าหน้านะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม ตั้งหลักก่อนด้วยโซ่สามทุกครั้งนะคะ เราเริ่ม หลักที่สองคือหลังก่อนถูกไหมคะด้านหลังก่อนฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มด้วยหลังก่อนเสมอ นะคะ คล้องเหมือนเมื่อกี้ค่ะคล้องไป ด้านหลังนะคะ คล้อง ทีนี้ทำการเบิ้ลก็คือ กลับที่เดิมอีกครั้งหนึ่งหลักเดิม คล้องหลักเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เป็นสองหลัก นะคะต่อไปหน้าหน้า คล้องหน้าครั้งที่หนึ่ง คล้องหน้าอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง ตามทันไหมคะ เอาใหม่นะคะ ต่อไปก็คือหลังใช่ไหมคะ เอาใหม่ คล้อง คล้องหนึ่ง นะคะ คล้องอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่เห็นสามารถพลิกเข้ามาดูได้นะคะ ดึงมา ครั้งที่สอง นะคะ ต่อไปหลักหน้า คล้องครั้งที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ต่อไป คล้อง คล้องครั้งที่สอง เนี่ยค่ะ เบิ้ล ทำการเบิ้ลหลัก นะคะ เพื่อที่ เอ่อ เป็นการขยายแถว นะคะ เพราะเราจะถัก ถักหมวกตั้งแต่ ด้านหัว ด้านหัวคือทางด้านนี้ ลงมาด้านปลาย ด้านล่างนะคะ จะไม่ถักย้อนขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ถักไปเรื่อยๆ แถวนี้จะยากนิดนึงตอน ตอนเบิ้ลหลัก ตอนเบิ้ลหลักอะนะคะ จะยากนิดนึง แต่ก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่มีอะไรยากค่ะ ถ้าเราตั้งใจนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปจนครบแถว แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปว่าแถวต่อไปนั้นจะถักยังไงนะคะ